เอา เป็นไดแหนแดง เลี้ยงแหนแดง โอ้ สิเต็มแล้วนี่ 3 มื้อเด้นี่นะ บ่อขนาดนี้นะ บ่อขนาดความกว้าง 2 เมตรคูณ 2 เมตร 50 หรือ 3 เมตร ครับ โอ้ นี่แหละครับ เลี้ยงง่ายๆ เด้อพี่น้องเฮา เลี้ยงแหนแดงครับ โดยใช้พลาสติกหนาครับ ขนาดหนาครับ แบบยกพื้น แม่ มันคือขยายไวแท้นี่นะ คราวเดียวเนี่ย จักมื้อ 3 มื้อแล้วบ่นี่นะ 6 7 8 9 4 มื้อ 5 มื้อ พาดโต อาทิตย์หนึ่งนี่ตักออกแบ่งให้กินนี่ โปรตีนสูงเด้นี่ ครับ การเลี้ยงแหนแดงในบ่อพลาสติกยกพื้น เลี้ยงง่ายๆ ครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆ โดยเอาพลาสติกแล้วก็เอาน้ำใส่ ข้างใต้จะมีดิน เอาดินใส่นำครับ ดิน แต่นี่คือขี้งัวครับ ใส่ขี้งัว เพื่อเลี้ยง เพิ่มธาตุอาหารให้แหนแดงครับ เนี่ย ไว้นี่ พออาทิตย์หนึ่งเฮาก็ตักให้กินเลย ตักให้ ว่าจะให้เป็ดให้ไก่ให้งัวก็ได้ครับ ตักไปให้เพิ่มเป็นแหล่งโปรตีน อาหารเสริมสำหรับการเลี้ยงปศุสัตว์ครับ ส่วนนี่แช่ไว้ แช่ไว้ประมาณสัก จนมันจืดนะครับ จนประมาณจัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็ได้ เอาออกครับ แล้วไปเทใส่ต้นไม้ครับ อันนี้เป็นใส่ปุ๋ยต้นไม้เลยก็ได้ โอ้ ขยายพันธุ์ได้ไวขนาด พี่น้องเฮาเกษตรกรผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงนะครับเด้อ เลี้ยงง่าย โดยบ่อพลาสติกครับ เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนในการเลี้ยงสัตว์เฮาครับ เป็นแหล่งเพิ่มโปรตีน เปอร์เซ็นต์โปรตีนสูงครับ 20 เปอร์เซ็นต์ขึ้น <coughs> ตัวนี้จักเปอร์เซ็นต์กว่านั้นแม่นี่ 20 เท่าไหร่ก็
20 เปอร์เซ็นต์ค่ะ โปรตีน
เนี่ย